พี่น้องเอ๋ย อย่าฟ้าวลุกอย่าฟ้าวโย มาฟังเรื่องสระโอ เทิงลูกน้องและพ่อโป อย่าฟ้าวลุกอย่าฟ้าวโย มาฟังเรื่องพ่อใหญ่โจ พ่อใหญ่โจ ลาวเป็นคนมักกินปิ้งเขียดโม่ ไปใส่เบ็ดนาแม่ใหญ่โส ได้เหยี่ยขี้ไก่เดือนกับแมงบงโก ใส่ลงไปบ่หอนถืกเขียดโม่ ปลดกบถิ่มมื้อ 4 โล พ่อใหญ่โจแบกเสียมน้อย เลาะหาขุดเขียดโม่ เลยไปพ้อแม่ใหญ่โส อาบน้ำโชว์ เฮ็ดสิ้นขาดโซโว พ่อใหญ่โจเหลียวเห็นจนตาเหลือกโทโล เห็นสิ้นขาดแม่ใหญ่โส แม่ใหญ่โส โดดลงน้ำมุดลี้ตั้งโดนดีกะบ่โผล่ พ่อใหญ่โจแสดงตัวเป็นฮีโร่ โดดลงน้ำช่วยแม่ใหญ่โส แม่ใหญ่โสขึ้นจากน้ำโพโว กำปั้นตีพ่อใหญ่โจ คนอีหยังซ่างหน้าโง่ คนอีหยังมักกินตั้งแต่ปิ้งเขียดโม่ บัดกบใหญ่นำเฒ่าโส คือบ่อยากน้อเฒ่าโง่ เอา นี่เลขเบอร์โทร บักเสียงน้อยตื่นโพโว ให้โทรเอิ้นแม่ใหญ่โส มาโอโล จบเรื่องสระโอ โดยผู้ข้านายโจศักดิ์ ตลกหน้าตาดี คนยาวใหญ่ไวมัน สูงชะลูดตูดบาน หัวล้านและเซ็กซี่ เป็นผู้เว้าผู้จาสู่พ่อแม่พี่น้องฟัง โดยเป็นคำผญาตรงโตย เว้าจาโดยผู้ข้านายโจศักดิ์สู่พี่น้องฟังซะแล้ว แม่เอ้ย เอ โอ อา เจริญสุข